การทำงานบนที่สูงไม่ใช่แค่เรื่องของความชำนาญแต่คือเรื่องของความปลอดภัยที่คุณเลือกได้ ขอแนะนำรอกกันตก RANGER SAFETY อุปกรณ์กันตกที่ผ่านมาตรฐานยุโรป EN 360 มั่นใจในทุกการใช้งานบนที่สูงทุกระดับทำไมถึงต้องเลือก RANGER SAFETY อันดับแรกเลยค่ะ หยุดตกอัตโนมัติ ระบบจะล็อกเชือกทันทีเมื่อเกิดแรงกระชาก ช่วยลดระยะตกและแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความปลอดภัยทั้งต่อผู้ใช้งานและโครงสร้างโดยรอบ สามารถเลือกความยาวได้ตามลักษณะงาน มีให้เลือกหลายขนาด ไม่ว่าจะเป็น 3 เมตร 6 เมตร 10 เมตร 20 เมตร ไปจนถึง 30 เมตรเลยค่ะ ตอบโจทย์ได้ทั้งงานติดตั้งพื้นต่ำจนถึงงานโครงสร้างสูง มาตรฐานยุโรป EN 360 ผ่านการรับรองจากมาตรฐานสากล ใช้งานได้ทั้งในภาคอุตสาหกรรม งานก่อสร้าง งานซ่อมบำรุง และงานบนที่สูงทุกประเภท น้ำหนักเบา ดีไซน์ทันสมัย จับถนัดมือ ใช้งานสะดวก ไม่เถอะทะ ช่วยให้คล่องตัวในทุกขั้นตอนของงานภาคสนาม วัสดุแข็งแรงทนทานต่อสภาพแวดล้อม รองรับแรงดึง แรงกระแทก และการใช้งานหนักในระยะยาว เหมาะสำหรับงานประเภทต่างๆ เช่น งานติดตั้งระบบไฟฟ้า สายสื่อสารหรือบนเสา งานปีนโครงสร้างเหล็ก โครงหลังคาหรือแท่นสูง งานซ่อมบำรุงโรงงาน อาคารขนาดใหญ่ งานในที่อับอากาศที่ต้องมีการโรยตัวขึ้นลง RANGER Safety มาพร้อมใบรับรองมาตรฐาน พร้อมใช้งานทันทีโดยไม่ต้องประกอบ มีทีมงานให้คำแนะนำการใช้งาน พร้อมบริการหลังการขายแบบครบวงจร สินค้าพร้อมส่งตลอดไม่ต้องรอของค่ะ อย่าเสี่ยงกับอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน เลือกสิ่งที่มืออาชีพไว้วางใจ เลือก RANGER SAFETY หากสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อข้อมูลด้านล่างได้เลยค่ะ